กม Minecraft นั่นเอง วันนี้อยู่ในเอ่อ ก็ลองเปลี่ยนแนวดูเนาะ เราอยู่กันในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปดจุดหนึ่ง นั่นเอง ก็ ย้ำนะว่าแค่เอ่อลองเปลี่ยนแนวเนาะ ก็เล่นสักพักหนึ่ง เปลี่ยนแนวดูบ้างเพราะ Roblox ช่วงนี้มันก็ไม่มีอะไรให้เล่นเนาะ มันน่าเบื่อจัด มันก็ เกรงว่าจะยังไงอยู่ ก็ตัดไม้เนาะอย่างแรก นะคะ ก็เดี๋ยว เอ่อ เราจะสร้างบ้านเป็น เอ่อ เอ่อ เหมือน อันนี้อยู่เกาะกลางทะเลเนาะ อ๋อ นี่มีข้างๆมีไบโอมจังเกิลก็น่าจะไม่ใช่เกาะกลางทะเลนะ ก็มันมากระตุกหรือเปล่านะ โอเค ตัดไม้ต่อ นะฮะ สำหรับ อันนี้ก็น่าจะเล่นไปสักพักหนึ่งเลยแหละนะ เพราะว่าก็มัน Roblox มันน่าเบื่อ ก็จนกว่าจะมีเกมอะไรน่าสนใจก็จะสลับสลับกันอัดเอานะฮะ ก็ อาจจะมีเสียง เอ่อ เสียง เอ่อ คีย์บอร์ดเข้านิดนึงเนาะ มันค่อนข้างเสียงดัง แต่ก็เสียงก็เบาลงมาจากคีย์บอร์ด Blue Switch นะฮะ อันนี้เป็นคีย์บอร์ดยางนั่นเอง อ่า แล้วก็ทุบ เอาเป็นว่าเดี๋ยว speed คลิปสักแป๊บนึงนะฮะ ฟาร์ม ฟาร์มไม้ก่อน โอ้ยครับผิด ตายหาละ อาจจะทำบ้านสักแถวแถว ตรงนี้ขุดใต้ดินก่อน ตรงไหนดี ก็ทำเป็นบ้านไม้อันนึงก่อน สักแถวแถว เอ่อ ตรงนี้แหละ เดี๋ยว เคลียร์ต้นไม้ ก็เอาเป็นว่าตัดคลิปเลยแล้วกันนะฮะ เมื่อไม่เป็นการเสียเวลา อ่า นะฮะ ก็ตอนนี้ก็ทำการ ตัดต้นไม้เสร็จแล้วเนาะ ก็เดี๋ยว โอเค ต่อไปเราจะทำการสร้างบ้านนะ เดี๋ยวเราจะสร้างตรงนี้ อ่า เคลียร์ นิดนึง อ่า เราทำการสร้างบ้านตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ ก็ทอสมีอยู่สี่อัน อาจจะใช้ พวกไม้เอาเป็นชาโคเนาะ โอเค เอ่อ เราใช้ไม้เบิร์ดนะฮะ เพราะสีมันสวยดี มันก็สวยอะ โอ้ เยอะไป อืม เราจะสร้าง โอเค โอ้ ตรงนี้มีถ้ำนะฮะ โอ้ แล้วก็แปะๆนิดนึงนะ ไออีกทอดอีกอันก็แปะในบ้าน ก็จะมืดละ ต้องรีบสร้างบ้าน อ่ะฮะ เราย้ายของเข้าบ้าน ปึ๊บ อืม เข้ามาตรงหัวมุม ปึ๊บ เอ่อ จัดพื้นที่ให้ดีนะฮะ เอาไว้ตรงนี้ โอเค ก็จะทำเตาเผา อ่า โอเค ปึ๊บ ใส่ ไม้เข้าไป ใส่เชื้อเพลิง ก็ได้ เดี๋ยว จะทำท็อตปักรอบๆบ้านกัน เดี๋ยว part หน้าเราไปลงเหมืองกันนะ part นี้น่าจะแบบยังไม่พร้อม ยังจำสูตร craft ได้นะ ยังไม่ลืม นึกว่าจะลืมละ เออ เดี๋ยวเราจะมา เราจะทำยื่นลงไปตรง ตรงนี้ดีไหม สีมันจืดไป มันสีเดียว มันไม่มีสีอื่น ก็เราจะไปหาไม้ เอ่อ ไม้อันอื่นเนาะ คำถามมันจะไปหาจากไหนนั่นเอง เราก็จะมีที่หนึ่ง เอ่อ อ่ะ ป่า jungle นะ นี่ต้นโอ๊ก ตรงนี้เป็น อุ้ย เจอแร่ copper นะฮะ ไม่รู้มันใช้อะไรขุด น่าต้องใช้หิน ปึ๊บ อ่ะ โอเค เราจะไม่มา ลองทำเป็นบันไดดูว่ามันสวยไหม สีมันตัดกันก็น่าจะสวยอยู่ เออ เฮ้ย ปึ๊บ เฮ้ย อ่ะ ก็ได้ โอเคนะฮะ เราจะทำตรงนี้หรือว่าบนนี้ดี อืม เลือก ยาก เลือกยาก ปึ๊บ ถ้าเป็นแบบนี้ เอาตรงนี้ออก มันก็ไม่ใช่บ้านอ่ะ อ่า ก็ต้องมีเนาะ โอเคนะฮะ เอาเป็นว่า มันก็ต้องวางแบบนี้อยู่ดีแหละ โอเค ใช้ได้ เอามา ปึ๊บ เอามา สิบสองอัน ไม่พอ ต้องปลูกเพิ่ม ตรงนี้เลย นะ เดี๋ยวก็โต ไม่เป็นไร แต่ต้นไม้ไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดมีน้ำมันจะโตเร็วขึ้นไหม ก็ไม่แน่ใจนะ ก็คอมเมนต์มาได้ ก็สำหรับ Minecraft นี่ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะ เลยทำห้องใต้หลังคา อ่ะ โอเค ตอนนี้ เราต้องรอ เอ่อ ต้นไม้ สองต้นนี้โต รอไป ฟึบ ก็อาจจะไปเล่นหลังไมค์เอานะ เพราะว่า โอ้ย อ่ะ โอเค ต่อ ก็อาจจะไปเล่นหลังไมค์เอานะฮะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ว่างอะไรขนาดนั้น แล้วก็หลังไมค์มันเรียกว่าอะไร มันก็น่าจะเล่นได้ดีกว่า เพราะว่าอันนี้เนี่ยเรียกว่า อืม เล่นแก้ว่างเนาะ แล้วก็ทำเป็นคลิปได้เลย จะได้แบบมีอะไรลงช่องนะ เพราะตอนนี้ช่องคือเงียบมาก ประมาณนี้ อืม สำหรับอันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะเล่นแบบไปไกลๆเลย แบบทำอะไรให้หมดทุกอย่าง น่าจะง่ายกว่า อ่ะ โต๊ะ ปึ๊บ แปะ เข้าไป อืม เออ แปะแบบนี้นะ มันจะแปะบันไดได้ แล้วก็ไปเรื่อยๆ ปึ๊บ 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 แบบนี้ เราจะโดดไปบนนี้ได้ โอเค เดี๋ยวต่อมาจะไปทำฟาร์มนะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีข้าวแดก ปึ๊บ ไปใส่เข้าไป เออ โอ้ ไม้ก็เริ่มหมดแล้วต้องปลูกเพิ่ม เก็บไว้ เดี๋ยวตายหาย นะฮะ ก็เดี๋ยว โอเค นะฮะ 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 โอเค ออกมาสองอัน ปึ๊บ เราจะไปทำฟาร์มแถวๆนี้แหละ ไม่ได้ไกลอะไร แต่ก่อนอื่นต้องหาเหล็กนะฮะ ซึ่งก็ยังหาไม่เจอ ทำไมต้องหาเหล็กทำเอ่อถังน้ำใช่ไหม ก็มันจะหายังไงอะ มันก็มีแต่ copper ไม่ใช่หรอ หรือมันมีถังอย่างอื่นที่แบบ copper barrel อะ search ไม่ได้ ปิด ปิด สำหรับคลิปนี้เราก็อัดมาจะครึ่งชั่วโมงแหละ ขี้เกียจตัดเยอะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ใครชอบก็กดไลค์ subscribe ด้วยนะฮะ ก็เปลี่ยนแนว เจอกันคลิปหน้าจะไปลงถ้ำทำแร่กันนะฮะ เอ้ย จะไปลงถ้ำนะฮะ ทำเหมืองทำอะไรกัน แล้วก็ทำฟาร์มข้าวกันนั่นเอง เพราะตอนนี้จะจะตายอยู่แล้ว สำหรับคลิปนี้ฮะ ก็แค่นี้นะ บ๊ายบาย เจอกันภายในคลิปหน้านะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีฮะ บ๊ายบาย